มีรุ่นพี่ที่เคยเข้าร่วมโครงการ เอส ซี บี อะค่ะเขาเขาก็ได้ไปเยี่ยมชมนิทรรศการที่ บทเรียนในความมืดอะค่ะ แล้วทีนี้เขาก็กลับมาเล่าว่า อะไรนะ ผู้พิการทางสายตาไงค่ะเขาเขาใช้ชีวิตยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นช่วงที่แบบ เอส ซี บี เปิดรับสมัครพอดีไงค่ะ ก็เลยว่าเอออาจารย์ก็บอกว่าเราเราน่าจะ ทำโครงการกับผู้พิการทางสายตาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกเราบอกว่าเราจะเลี้ยงปลาให้พวกเรา เรียนด้านพืชสัตว์เราคิดว่าเราไม่ชำนาญพอ เราก็เลยเอ่อเรียนเอ่อมาทำในเรื่องของ ด้านพืชดีกว่าครับคุยกับน้องน้องเขาว่าเออก็เคยเพาะถั่วงอกมีพื้นฐานอยู่แล้วน่าจะทำได้
หลังจากที่มันได้ทำงานกับน้องเขาก็ รู้สึกว่าถ้าวันใดที่เราท้อแท้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ว่าเราก็ต้องมองน้องเขาว่าขนาดเขาเป็นอย่างนี้เขาก็ ถึงแม้เขามองไม่เห็นเขาก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นปกติให้เหมือนกับเราธรรมดาเรา เป็นคนธรรมดามีครบทุกอย่างเวลาเราเสียใจอะไรอย่างนี้เรา เราก็ต้องคิดถึงเขาว่าหมายถึงว่าเขาเป็นแรงผลักดัน
ก็ผมคิดว่าก็น่าจะเก่งในเรื่องของการ วางแผนงานครับ คือ ที่ผ่านมาคือในชีวิตก็ไม่ได้วางแผนในขนาดนี้ ครับ
สิ่งแรกที่หนูได้เรียนรู้เลยก็คือ การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นคือ ที่ที่เรียนก็คือเรียนเรียนเรียนบางทีเขาก็มีสอนบ้างมนุษยสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เขาก็สอนว่าเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่พอมาทำจริงๆอะค่ะ เราก็มีหลายอย่างที่ต้องปรับมีหลายอย่างที่ต้องนี้เราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของเขาแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าดีเราก็เสนอความคิดเห็นไปอย่างเงี้ยค่ะ
โครงการกล้าใหม่นี้เข้ามาก็คือก็จะมาช่วยเสริมเสริมโครงการของเราคือโครงการเกษตรอินทรีย์เงี้ยเนาะและและที่เรา ที่ ตรงนี้จะมีข้อดีก็คือว่าเกษตรอินทรีย์ถ้าเราทำจริงๆคือเราต้องลงพื้นที่เราต้องใช้เราต้องใช้พื้นที่เยอะซึ่งซึ่งบางทีเราดูแล้วมันก็อาจจะไม่เหมาะกับคนตาบอดเนี่ยค่ะ พอน้องเขาเอาโครงการนี้มาเสนอให้ก็ ก็ก็ก็น่าจะ เป็นผลดีต่อเด็กเพราะว่าอย่างน้อยตรงนี้มันก็มีพื้นที่เฉพาะของเขาก็คือเด็กไม่ต้องเดินไปทั่วคือไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะแล้วก็ระยะเวลาในการทำก็คือได้ผลผลิตเร็วอย่างเงี้ยค่ะ